หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Pay to Win Top Up เติมง่ายๆเพียงแค่ใช้ลิงก์เติมหรือ UID ปลอดภัยแน่นอน 100% ให้บริการรวดเร็วถูกและดีต้อง Pay to Win Top Up เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอครับผม เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น แนะนำทีมสงครามเบ็ดเสร็จ 4 ทีมนะครับ ที่ผมใช้อยู่ ขึ้น rank 6,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าซีซั่นที่แล้วผมไม่ได้ทำนะครับซีซั่นที่แล้วผมขึ้น รอบที่ 18 นะครับ ผมขึ้นประมาณรอบที่ 18 แล้วผมทำคลิปไปมันก็ ไม่ทันใช่ไหมคนอื่นก็ทำตามไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แต่ซีซั่นนี้ผมขึ้น พอได้อยู่นะฮะรอบที่ 15 นะครับ ขึ้นรอบที่ 16 ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยแต้มประมาณ 4,000 4,500 แล้วกลัวไม่ทันปรับทีมตามผมก็ได้นะครับ หรือช่วง 3,500 ไปปลายๆแล้วบวกรอบละ 60 อ่ะ เอ้ยบวกรอบละ 600 แบบเนี้ยเพื่อนๆมีโอกาสขึ้น 6,000 อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมรับของก่อน นะครับ อ่ะเรามาดูที่ทีมแรกก่อนเลยนะครับอ่ะ ผมจะเริ่มจากทีมกายภาพก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้ทีมกายภาพเป็น meta มากๆนะครับ เป็นทีมที่ควรจะทำมาให้ดีเพื่อเอามาแบก win rate นะครับ ทีมกายภาพนะ ของผมเท่าไหร่นะ รอบนี้น่าจะเจอตึงนะครับ เจอกายภาพเหมือนกันเยอะก็เลยอยู่ที่ 75% นะครับ ทีมกายภาพถ้าใครทำมาดีๆเนี่ยขึ้น 90 95 ได้ง่ายๆเลยนะสำหรับกายภาพนะครับ ทีมกายภาพนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมใช้อีรีนเนาะปลดศักยภาพ 11% พลังโจมมาแค่นี้นะครับ ถ้าใครมี U ผมแนะนำให้ใช้ U นะ ใครแบบเป็น U 6 ดาวอ่ะใช้ U ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้เอามาแก้ทางทีมถึกด้วยเนาะ แก้ทางทีมถึกด้วย ก็จะประกอบไปด้วยคลายนะครับริโป้นะริโป้ C6 กับคลาย C6 นะครับแฝด C0 นะผมไม่ได้เปิดนะครับมาพร้อมคอสผมก็เลยไม่มีปัญญาเปิดนะครับ แล้วก็ คังุระนะครับ C2 โค C4 นะครับ ทีมนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มทีละตัวละกัน ผมจะเริ่มจากโคก่อนนะครับ โคผมทำ speed ได้ 77 นะ หรือใครทำได้มากกว่านี้ ก็ดีนะครับ ใครทำมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ให้เอาที่ 77 ก่อนละกันเซตนะครับ เป็นผมใส่เป็นเซตไฮดรานะ จะโค้ชจะใส่ได้ 2 เซตนะครับ ก็คือเซตไฮดราแล้วก็เซตดาบที่เป็นพลังโจมใช่ไหมเซตมังกรอ่ะที่เป็นรูปดาบนะครับทำ speed ให้ถึง 77 นะครับ พลังโจมเอาให้เยอะสุดในทีมนะ อันนี้ผมทำมา 4,000 นะครับ รวม passive เดี๋ยวตอนเข้าไปเล่นจริงๆ รวม passive ก็ขึ้นมาอีก 1,300 นะครับ 1,320 เนาะ ก็เยอะกว่าคลายกับริโป้แล้วนะครับ ทีมนี้เนี่ยถ้าใครแฝด C0 เหมือนผมอ่ะ ผมแนะนำให้ใช้โคเพื่อดึงคลายอีกฝั่งนะ เผื่อว่าทีมเนี้ยเราไปเจอคลายเหมือนกัน ทีมกายภาพเหมือนกันนะครับ โค้จะดึงโซ่คลายจะดึงล็อกเป้าคลายได้นะครับ แต่ถ้าใครแฝด C6 ผมแนะนำให้ไปทำที่แฝดนะครับ อ่ะ ใส่แหวนซอมบี้นะทำ speed ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ติดผลเข้าเป้าสักนิดหน่อยๆก็พอนะนี่ผมทำมาเกินนะครับผมทำมาเกินนะ แล้วก็กายภาพนะ 4,000 นะครับสำหรับโคนะต่อมาแฝดเอ้ยไม่ใช่แฝดคังุระนะครับคังุระผมใส่เป็นเซตต้านนะต้าน speed 69นะจริงๆทำ speed เยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าผม ลด speed มาอยู่ระดับ 3 ในทีมนะครับเผื่อว่า เราได้ออกตัวเผื่อคนอื่นเขาโดนซีซีหมดมีคังุระได้ออกท่านะครับแต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก ถ้าใครแบบ มีของ speed เยอะๆก็ทำ speed นำไปเลยก็ได้ทำเซตเข้าเป้า speed นำเลยก็ได้นะสำหรับคังุระหรือจะยำ speed ก็ได้นะทำพลังโจมให้เยอะๆนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยสำหรับคังุระนะครับใส่แหวนซอมบี้แต่ว่าตอนนี้จะถอดแหวนซอมบี้ก็ได้นะครับใครแบบ มีแหวนน้อยนะครับไม่ต้องใส่แหวนซอมบี้ไปใส่แหวนสถานะก็ได้พวกแหวนเป็นหินแหวนอัมพาตอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตอนนี้คังุระมันไม่จำเป็นต้องใส่ซอมบี้อีกต่อไปแล้วนะแต่ผมใส่ไว้นะครับ ต่อมาแฝดนะครับ แฝดนะสำคัญนะครับนี่แฝดผมทำยำพลังโจม speed นะเพราะว่าผมแค่จะเอามาสับเร่ง turn นะครับเพราะว่าแฝดผมไม่ได้เป็น C เยอะเหมือนคนอื่นเขาเนาะแฝดผม C0 นะแต่ถ้าใคร C6 ผมแนะนำให้ใส่จุดอ่อน100นะครับทำเซตจุดอ่อน100แล้วก็ speed เนาะ ถ้าใคร C6 นะย้ำนะถ้าใคร C6 ใส่แหวนซอมบี้5ดาวนะครับ แฝดนะครับผม อยากให้เน้นอัพ2 skill นี้นะครับ2 skill นี้จะสำคัญมาก skill นี้ถ้าอัพ skill นะครับจะส่งผลให้เวลาฟาดเนี่ยมีเร่ง turn โอเคแหละเราไม่ C6 อ่ะมันอาจจะไม่ได้ชุบเพื่อนนะครับแต่ว่า มีเร่ง turn อย่างน้อยๆถ้าแบบ RNG ออกท่านี้ไปใส่พวกตัวซอมบี้หรือพวกตัวที่แบบ ไอพวกตัวลิงหรือสับลิงอย่างเงี้ยสับลิงก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้สำเร็จโทษด้วยนะถ้าลิงแบบเลือดไม่ถึงกำหนดเกณฑ์อย่างเงี้ยลิงก็โดนสำเร็จโทษนะครับแล้วก็อัพ passive นะครับ skill passive นี่ก็สำคัญนะครับ passive จะทำให้เรามีโล่ turn 2 turn นะครับแล้วก็ตอนอำนาจติดก็จะได้โล่มาอีก2 turn เนาะสำคัญมากนะครับ ต่อมาริโป้กับคลายนะครับเราเริ่มที่ริโป้กันก่อนเนาะ ริโป้นะครับผมทำใส่เซต จุดอ่อนนะครับทำ cri กับจุดอ่อนให้ใกล้เคียงร้อยที่สุดนะอัตรา cri กับจุดอ่อนให้ใกล้เคียงร้อยที่สุดนะใครทำถึงกว่านี้ก็ จัดไปเลยครับแต่ว่าผมทำไม่ถึงนะ ผมใส่แหวนอำนาจ6ดาวมาที่ริโป้นะครับผมเพิ่งฟาร์ม drop มานะครับพ่วงจุดอ่อน 12% นะครับรวมกับที่มีอยู่ก็คือจะเป็น 95 นะ 95% นะครับ ก็ skill อัพหมดเลยแต่ถ้าใครหินขาดจริงๆนะผมแนะนำอัพ passive ให้ติด passive นะคือผมไอ้นี่นะครับผมเหมานะครับเพราะว่า3ก้อนแรกมันไม่ได้ลง passive นะจริงๆผมตั้งใจจะอัพแค่ passive นะสำหรับริโป้นะครับต่อมาคลายนะครับคลายนะ speed 53 นะครับ cri 75% จุดอ่อน 60% นะครับพลังโจมกายภาพ 4,300 crit dam 204% นะครับยังไงโคก็พลังโจมเยอะกว่าคลายอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะยังไงก็ล็อกเป้านะก็ ถ้าใครทำ status ถึงจริงๆทำ cri ได้ 73 จุดอ่อน100จริงจริงๆเนี่ยก็ทำนะครับ แต่นี่ผมทำไม่ถึงนะ ก็เลยเอาจุดอ่อน 60 ไปลุ้น RNG เอานิดหน่อยละกันนะครับ ใส่แหวนอำนาจมานะ อำนาจ 4 ดาวมานะครับพ่วงอัตรา cri มา ใครมีอำนาจ 5 ดาว อำนาจ 6 ดาว หรือแหวนอำนาจพวกแหวนเกิด หรือแหวนอำนาจพ่วงซอมบี้ก็ใส่ไปละกันนะครับสำหรับทีมนี้ order skill นะครับ จะเริ่มด้วยร่างลิโป้บนคลายแล้วก็บนลิโป้เนาะร่างลิโป้บนคลายแล้วก็บนลิโป้นะครับสำหรับทีมนี้นะ คือเป็นทีมที่แบก win rate ได้ง่ายที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับทีมกายภาพนะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงทีมถึกลิงกันบ้าง ก็จะเป็นถึกลิง CC เนาะจะประกอบไปด้วยลิงนะครับทรูธนะครับโปรซี่นะครับเอลิเซีย แล้วก็กิริดัสนะครับ สัตว์เลี้ยงใส่เป็นกรัม 5 ดาว เรามาเริ่มที่ skill ก่อนละกัน เดี๋ยวผมลืมอีกนะครับ order skill ทีมนี้จะเป็นบนลิงนะครับบนทรูธแล้วก็บนเอลิเซีย นะครับ ถ้าใครเอลิเซีย C ไม่ถึง 6 เหมือนผมอาจจะเป็นร่างเอลิเซียก็ได้นะแปะใบไปนะครับ แต่ผมแนะนำว่าบนดีกว่านะ เอามาเร่ง turn เผื่อเราเจอลิงเหมือนกัน เผื่อเราเจอลูดี้นะครับ ยกโล่อย่างเงี้ยเอลิเซียก็จะเร่ง turn ได้นะครับ ล้างโล่ลูดี้ล้างอะไรออกไปนะครับทรูธเอามาล้างวอยชิลนะ เอามาเร่งวอยชิลออกนะครับผม โอเค เรามาเริ่มที่เกลิดัสละกัน เกลิดัสนะครับ หลายคนอาจจะใส่เป็นเซตต้าเนาะแต่ผมใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทำของง่ายเนาะ ใส่แหวนอำนาจ5ดาวนะครับ เสื้อผมเป็นใส่เป็นลดความเสียหาย 2 ชิ้นพ่วงอัตราบล็อกนะ เป็นไปได้ให้พ่วงอัตราบล็อกมากับเข้าเป้านะ ให้พ่วงอัตราบล็อกเข้าเป้ากับป้องกันมานะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ เสื้อลดความเสียหาย 2 ชิ้นนะครับ ต่อมา ที่อาวุธนะครับ อาวุธจะเป็นเซตบล็อกเหมือนกัน เป็นพลังป้องกัน 2 ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้หาอัตราบล็อกมาใส่กับเขาให้ได้เยอะเยอะๆนะครับทำบล็อกให้ใกล้เคียง 67% ที่สุดนะ แต่นี้ผมทำได้ 54%รวมกระหล่ำนะครับ เป็น 65% หายไป 2% นะครับ ก็ช่างมันละกัน ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับ 32% นะ รวมกระหล่ำอีก 6% เป็น 38 นะครับ แล้วก็ผลเข้าเป้า 40% ที่ผมทำเข้ามา 40% เพราะว่าเผื่อไปเจอคนที่เขาใส่เซตต้านมานะครับ เซตต้านจะได้ต้านทานผลอยู่แล้วนะครับ35 เปอร์น่าจะใช่นะ 35 เปอร์ ซึ่งผลเข้าเป้าเราก็จะไปหักล้างพอดีนะครับ จะไปหักล้างพอดี เพราะว่าเกลิดัสเนี่ยเป็นตัว key หลักของทีมนี้เหมือนกันนะครับ CC ของเกลิดัสเนี่ยติดง่ายมากนะ ถ้าเราเอาโรซี่มาใส่นะ ซึ่งทีมนี้มีโรซี่นะครับ จุดเยือกแข็งนะครับ อัตรา 70%ใช่ไหม และโรซี่จะเพิ่มอัตราปรับใช้ผลให้ 20%อย่างเงี้ยก็จะกลายเป็น 84 นะครับ บวกมา 20%จะกลายเป็น 84 เนาะ ถ้าใครอัพ skill นะครับ นะสำหรับเกลิดัสไม่มีอะไรนะ อัพก็ถ้าใครหินน้อยจริงๆเกลิดัส ผมแนะนำให้อัพแค่ passive ก็พอนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเกลิดัสก็ไปใช้สไปซ์แทนเนาะใช้สไปซ์แล้วใส่เป็นเซตบล็อกเลือดนะทำแบบนี้แหละเซตบล็อกนะแต่ต้องเป็นบล็อก100นะ ต่อมาเอลิเซียนะครับเอลิเซียนี้ก็ผมไม่ได้แก้ของนะจริงๆเอลิเซีย speed จะต้องอยู่ลำดับสุดท้ายเลยนะ25คือเราจะต้องเล่นทีมถึกไม่เอา speed เลยนะครับแต่เนี้ยเอลิเซียผมเอาไปใส่ในทีมกายภาพตอนที่ rank เขียวนะ3ทีมนะครับแล้วไม่ได้แก้ของก็เลยเล่นไปทั้งอย่างนี้เลยเนาะเอลิเซีย key หลักของตัวนี้นะครับมีแค่ผลเข้าเป้านะครับจริงๆต้องเป็นผลเข้าเป้ากับลดความเสียหายนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ติดมาเลยนะที่ผลเข้าเป้านะใส่เซตต้านมานะครับใส่เซตต้านติดผลเข้าเป้าลดความเสียหายนะครับ3อย่างนี้ใส่แหวนอำนาจ4ดาวมานะครับ เป็นไปได้ผมแนะนำให้ทำผลเข้าเป้าติดมาหน่อยนะครับเสื้อลดความเสียหายแล้วก็ติดบล็อกมาสักนิดหนึ่งนะบล็อกติดมาสัก 30-40 ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ speed ไม่ต้องเอาเลยนะให้ออกทีหลังเพื่อนนะครับ ควบคุมการเคลื่อนไหวจะได้ไม่หายไปใช่ไหม ต่อมาโรซี่นะครับโรซี่ก็เป็นเซตบล็อกนะครับทำบล็อกให้ใกล้เคียง100ที่สุดนะครับเสื้อลดความเสียหาย2ชิ้นนะครับแบบนี้นะผมทำเสื้อลดความเสียหาย2ชิ้นทำผลเข้าเป้ามา15นะก็ติดมานิดๆหน่อยๆนั่นแหละพยายาม ติดมานิดหน่อยๆนะครับจริงๆต้องทำประมาณ40นะแต่ติดมานิดหน่อยๆก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ อาวุธเป็น HP ครับ HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ติดอัตราบล็อกมาให้ได้เยอะที่สุดนะ อ้าวลั่นมือลั่นครับ ก็บล็อก70รวมกระหล่ำไปก็เป็น81แล้วนะครับลดความเสียหาย2ชิ้นก็32บวกกระหล่ำผมอีก6เปอร์นะก็เป็น38ถ้าใครมีกระหล่ำ6ดาวก็ยิ่งดีเลยนะครับ ต่อมาทรูธนะครับ ทรูธก็เซตจุดอ่อนนะครับทำจุดอ่อนให้ใกล้เคียง100ที่สุดนะครับพลังโจม 3,000 ขึ้นไปนะ 3,000 ขึ้นไปใครทำ 3,500 ได้ยิ่งดีเลยนะครับเสื้อลดความเสียหาย2ชิ้นทำอัตราบล็อกนะครับถ้าใครเป็นกระหล่ำ6ดาวอ่ะกระหล่ำ6ดาวอาจจะทำที่ 24% ก็ได้นะครับแต่นี่ผมกระหล่ำผมแค่5ดาวนะครับผมก็เลยต้องทำมา28นะทำมา28รวมกระหล่ำ 11% นะครับก็จะเป็น39นะก็จะบล็อกไม่ร้อยแต่ไม่เป็นไรนะครับทรูธนะสำหรับทรูธไม่มีอะไรนะครับใส่แหวนเดทนะใส่แหวนเดทพ่วงตีติดไฟช็อตมานะครับ อัพ skill หมดเลยนะทรูธอัพ skill หมดเลยนะครับ แต่ถ้าใคร หินน้อยจริงก็อัพ passive กับอัพ skill บนก็ได้นะเพราะ skill บนเขา gen โล่นะ gen โล่ให้นะครับก็ดีนะต่อมาลิงนะครับ ลิงเนี่ย มี2 option ให้เลือกนะครับระหว่างเซตบล็อกกับเซตจุดอ่อนนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำทำเซตบล็อกดีกว่านะครับมันจะทำให้เราทำของง่ายขึ้นนะครับลิงนะครับใส่เซตบล็อกนะครับเสื้อลดความเสียหาย2ชิ้นนะครับทำบล็อกให้ใกล้เคียง100ที่สุดนะแต่ลิงจะพิเศษหน่อยของผมจะมีจุดอ่อนมาด้วยนะจุดอ่อน 81% นะครับ แล้วอาวุธชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอาวุธผมจุดอ่อน2ชิ้นเลยนะครับแล้วพยายามหาไส้เป็นพลังโจมนะครับก็จะทำโจมให้ได้ 3,000 นะลิงก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ skill ก็อัพให้หมดนะลิงเป็นไปได้ก็อัพให้หมดยกเว้นตีธรรมดาก็ได้นะครับใส่แหวนเกิดมาสำหรับลิงผมนะใส่แหวนเกิดมานะครับ ทีนี้ก็ คั่นด้วยทีมเวทก่อนละกัน คั่นด้วยทีมเวทแล้วค่อยไปทีมถึกอีกทีมที่ผมทำละกันเนาะ ทีมเวทเป็นทีม basic นะ ทีมผมทำเวท basic นะครับ ทีมเวท5เวทแบบเนี้ย5เวทมิเลียโควิดอะมิเลียโควิด มิเลียโควิดชื่ออย่างกับนักบอลนะครับ จะประกอบไปด้วยจูรินะครับ เฟย่า มิลคี วาเนซ่า แล้วก็มิเลียนะครับ ใส่สัตว์เลี้ยงเป็นโน้ต ใครมียอนจีก็ใส่ยอนจีแล้วกัน order skill นะครับ จะเปิดด้วยบนมิลคีบนล่างเฟย่านะครับ ก็ตรงเนี้ยถ้าใครไม่มีจูริก็ใส่เป็นยอนฮีแทนนะครับ ใส่เป็นยอนฮีแทนแล้วเปลี่ยนออเดอร์เป็นบนยอนฮีบนล่างเฟย่านะครับ เป็นบนยอนฮีบนล่างเฟย่าแทนนะครับ แบบนั้นก็ได้เหมือนกันเล่นแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องทำของป้ายอนให้แรงๆเลยนะครับ อันเนี้ยผมเล่นแบบนี้ก็คือให้มิเลียแบกนะ ก็เราทำของแน่นที่มิเลียกับเฟย่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูทีละตัวนะครับ ทีมเนี้ยจะทำของค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะยำ speed ซะเยอะนะครับ อย่างเช่นจูรินะ จูริผมใส่แค่เซตเข้าเป้า แล้วเป็นยำ speed หมดเลยนะครับนี่ยำ speed นะครับจูริเซตเข้าเป้ายำ speed นะ แต่ถ้าใครเป็นยอนฮีนะครับ ใครเป็นยอนฮีก็คงจะต้องทำเซตจุดอ่อนไม่ก็เซต cri นะครับ แล้วทำจุดอ่อนกับ cri ให้ใกล้เคียงร้อยที่สุดนะ เพื่อมา bomb ลิงให้มันเด้งเลือดอะเร็วๆนะเฟย่าจะได้เปลี่ยน HP ได้ใช่ไหมใส่แหวน อัมพาตนะครับพ่วงเป็นใบมานะครับอำเภอตีขนาบติดอัมพาตติดเป็นใบนะจูรินะครับต่อมาก็เป็นตัวแบกของทีมนี้นะครับ ก็คือเฟย่านะครับถ้าจุดอ่อนกับ cri ให้ใกล้เคียงร้อยที่สุดนะ จะใส่เป็นเซต cri หรือเซตจุดอ่อนก็ได้นะครับเซต cri หรือเซตจุดอ่อนก็ได้นะครับ แหวนทองนะครับ แหวนทองเกิดสี่ดาวนะ พ่วงอำนาจสี่ดาวมานะครับสำหรับเฟย่าผมนะ โอเค ต่อมามิลครีนะครับ มิลคี ไม่มีอะไรนะครับเซตผมใส่เซตต้านมานะครับยำ speed มานะครับติดพลังโจมตีมาสักนิดนึงกับเข้าเป้ามาสักนิดนึงนะครับสำหรับมิลคีนะ ผมใส่เป็นแหวน 200 วันนะแหวนครบรอบ 200 วันมานะสำหรับมิลคีนะครับ ไม่มีอะไรทำง่ายๆนะมิลคีต้านยำ speed เข้าเป้ากับโจมนะยำๆมานะครับ ต่อมานะครับวานิซ่านะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง key หลักนะ เพราะว่า พอเราเล่นทีมเวทมิเลีย เราควรจะต้องทำให้ตัวละครเราตายยากสักหน่อยก็ดีนะครับ สำหรับวาเนสผมใส่เป็นเซตบล็อกเลยนะครับ เพราะว่าให้วาเนสอย่างน้อยๆได้ออก skill สัก skill สอง skill ให้ตายยากๆหน่อยนะครับ เสื้อเป็นอัตราบล็อกนะพ่วงความเร็วอัตราบล็อกนะครับ เข้าเป้าสักนิดก็ยังดีนะ เสื้อเป็นอัตราบล็อกทั้งสองเลยนะติดอัตราบล็อกกับเข้าเป้า speed มานะเอาที่เราเท่าที่เรามีนะ อาวุธเป็นผลเข้าเป้าชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นพลังโจมชิ้นหนึ่งนะจริงๆเป็นผลเข้าเป้า 2 ชิ้นเลยก็ได้ แต่ว่าผมไม่มี ชิ้นที่เป็นผลเข้าเป้าแล้วติด speed มากับอัตราบล็อกมานะครับทำบล็อกใกล้ๆเคียง100นะสำหรับวาเนซ่าใส่แหวนอำนาจมานะครับผม ต่อมามิเลียนะครับมิเลียจะเป็นตัวแบกของทีมนี้แล้วนะครับมิเลียทีมแบกตัวแบกของทีมนี้นะครับถ้าใครไม่มีมิเลียก็อาจจะใช้เป็นเพลตันแทนก็ได้นะแล้วก็ต้องไปปรับทีมอื่นแทนเนาะสำหรับมิเลียนะครับผม build status มาเพื่อเอามาแบกนะครับคือมันจะเหลือมิเลียยืนอยู่ตัวสุดท้ายเนาะผมทำพลังป้องกันได้ 4,000 นะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับบล็อกร้อยนะป้องกันร้อยบล็อกร้อยนะใครทำได้ดีกว่านี้นะถ้าใครทำได้ดีกว่านี้แบบลดความเสียหายได้ด้วยชิ้นหนึ่งก็จะ แน่นกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าผมทำแบบนี้แหละละกันเพราะ win rate มันก็ยังโอเคนะครับใส่เป็นแหวนเดทนะ เดทพ่วงเป็นหินนะครับสำหรับมิเลียไม่มีอะไรนะครับเอามาแบกตอนท้ายแหละที่เพื่อนเขาตายหมดแล้วเหลือเมลีเหลือมิเลียอะไรล่ะเหลือมิเลียยืนตีเพื่อให้เจนโล่ได้เยอะๆนะทำป้องกันมาเยอะๆเพื่อให้มิเลียเขาตีเจนโล่ได้เยอะๆเขาจะได้ตียื้อกับอีกฝั่งได้นะครับ ทีนี้มาทีมสุดท้ายนะ ทีมถึกพารานอสนะครับ key ของทีมนี้ก็จะเป็นลูดี้ C6 นะครับเอามาช่วยแบกนะ ลูดี้6ลีน่านะครับ เพลตันอลิสและพารานอสนะครับสัตว์เลี้ยงเป็นไพค์นะครับน้องไพนะน้องไพ6ดาวนะครับบวก5นะ ก็ศักยภาพเป็นพลังโจมกับ HP นะเป็นไปได้ก็เอาเป็นศักยภาพเอาเป็นอื่นๆละกันนะครับแต่ว่าผม ไม่มีเหลือเหรียญลุงไปตีให้น้องเขาแล้วนะ ก็ order skill นะครับจะเป็นยกโล่ลูดี้แล้วก็ลากอลิสแล้วก็ปล่อย AI เล่นเลยนะครับอันนี้คือปล่อย AI เล่นไปเลยเราไม่ต้อง คิดมากนะครับ เรามาเริ่มที่ของตัว core หลักก่อนละกันก็คือพารานอสนะครับพารานอส skill ที่ควรที่แนะนำให้อัพนะก็คือ skill ตีธรรมดานะครับ skill ตีธรรมดาแล้วก็ skill passive นะ passive ของพารานอสนะครับจะทำให้มีอำนาจเวลาจะตายอ่ะพอติดอำนาจแล้วจะได้โล่ turn นะพารานอสยื้อได้อีกนิดนึงก่อนที่ตัวเองจะตายนะครับใส่แหวนอมตะนะอมตะ4ดาวนะครับ ก็ทำเป็นเซต cri นะทำ cri ใกล้เคียง100ที่สุดนะครับเสื้อเป็นลดความเสียหาย2ชิ้นนะพลังโจมตีทำให้ได้อย่างน้อยอย่างน้อยๆเลยนะถ้าเล่นแผนลังหนึ่งเหมือนผมนะอย่างน้อยๆนะครับพลังโจมต้องประมาณ 2,400 นะครับต้องประมาณ 2,400 เพราะว่าพารานอส passive เนี่ยจะได้ลดความเสียหายตามพลังโจมตีด้วยนะครับตามพลังโจมตีด้วยนะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับพารานอสนะอย่างน้อยๆประมาณ 2,400 นะเดี๋ยวรวมแผนไปก็เกินแล้วนะครับ 2,700 นะครับ ต่อมา ลีน่านะครับลีน่าทำเป็นบล็อกนะทำเป็นบล็อก เสื้อลดความเสียหาย1ชิ้นนะครับใส่แหวนเกิดมานะครับพ่วงอัตรา cri จริงๆจริงๆพ่วงเป็นอย่างอื่นจะดีกว่านะครับทำเลือดให้ได้เยอะที่สุด เลือด บล็อกแล้วก็เอาลดความเสียหาย3 status นี้เราต้องเน้นให้ลีน่านะครับใครทำได้สุดเท่าไหนก็เท่านั้นนะครับทำให้ดีที่สุดนะพยายามทำของมาให้ดีที่สุดนะครับสำหรับ3 status นี้นะครับ ต่อมาลูดี้นะครับลูดี้ผมใช้เป็นเซตต้านนะครับใช้เป็นเซตต้าน ก็ skill อัพแล้วมันไม่ลงโล่กับ passive ให้ก็ช่างมันละกันนะค่อยอัพใหม่ทีหลังนะครับ ลูดี้นะครับ ทำบล็อกให้ใกล้เคียง100ที่สุด แล้วก็ลดความเสียหายนะครับ แต่อาวุธเนี่ยจะเป็น HP อันนึงป้องกันอันนึงนะครับ เพื่อเอา status สักหน่อยเนาะสำหรับลูดี้นะครับ อันนี้ผมทำของยังไม่สุดนะ หัวแถวเขาสุดกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าผมไม่มีของแล้วก็ใช้ทั้งแบบนี้มันขึ้นได้ 6,000 ผมพอใจแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูดี้ทีมนี้นะครับ ต่อมาเพลตันนะครับ เพลตัน บล็อก100นะครับลดความเสียหายชิ้นหนึ่งนะเซตบล็อกนะครับ เสื้ออาวุธนะครับเป็นพลังป้องกันชิ้นหนึ่ง HP ชิ้นหนึ่งเป็นไปได้ให้ทำแบบนี้นะ HP ชิ้นหนึ่งพลังป้องกันชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ผมเป็นป้องกัน 2 ชิ้นเลยนะครับอัตราบล็อกพ่วงอัตราบล็อกมานะครับ เสื้อเป็นอัตราบล็อกอัตราบล็อกนะ ถ้าใครอัตราบล็อกลดความเสียหายนะครับ เสื้อถ้าใครทำเป็นลดความเสียหายได้ 2 ชิ้น แล้วอัตราบล็อกเนี่ยมันขึ้นมาสัก 85-90 ให้ใช้เป็นลดความเสียหาย 2 ชิ้นดีกว่านะครับ อ่ะแหวนเป็นแหวนเกิดนะครับแหวนเกิดนะเพลตันนะครับ skill ไม่ได้อัพนะอลิสนะครับ skill ไม่ได้อัพเหมือนกันเป็นเซตต้านอลิสนี่ไม่มีอะไรเยอะนะทำ HP กับลดความเสียหายแล้วก็อัตราบล็อกนะครับ3อย่าง3 status นี้แต่ point หลักก็คือต้องใส่เซตต้านนะอลิสนะครับใส่แหวนเกิดนะ HP ให้ได้มากเท่าที่จะมากได้นะบล็อกติดมาสักนิดก็ได้นะสัก 20 30 หรือ 40 นะแต่เสื้อจะต้องเป็นลดความเสียหาย 2 ชิ้นเท่านั้นนะที่ C4 ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าใครเป็น C ต่ำกว่า 4 อลิสผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับให้ทำเป็นบล็อกดีกว่าเนาะสำหรับอลิสนะครับ โอเคสำหรับการแนะนำทีมเบ็ดเสร็จนะครับซีซั่นนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ